ไม้นม เล่นเป็นแล้ว ยิงคนได้แล้ว อ่า เพื่อนโดนอีกแล้ว อ่า มันยืนซ้อนกัน เฮ้ย เพื่อนยิงได้ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันยิงเราไม่ตายนะ มุมเมื่อกี้แบบ โอ้โห มันควรยิงเราตายแล้วด้วยซ้ำ อืม จุดเกิดนี้ไม่ถนัดเลย มันจะมีจะเอกนะ ฮ่า เซอร์ไพรส์ โอ้ย จะไป จะไปกดไอ้นี่ ผมก็อยู่ใกล้กันด้วย กระโดด อืม อ้าว แล้วโดนด้วย โอ้โห <laughs> โดน โดนเตะเลย อ่า มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห เดี๋ยวอะไรวะน่ะ ทำไมมันดูทรงพลังอย่างเลย โอ้ เกมเริ่มแล้ว อันนี้เพื่อน วิ่งไอ้นี่หรือว่าเรากระตุกวะ เราน่าจะกระตุกมากกว่า อ่า เรียบร้อยฮะ พี่กระสุน ยิงเข้าหน้าตาย ว่าไม่แปลก เฮ้ย แล้วมันเอียงตัวนะ มันเอียงตัวหรือว่าเราเห็นว่ามันเอียงตัวเฉยๆ เอาวิ่งสิ เอ้า โอ้ กดวิ่งตั้งหลายรอบไม่วิ่งเลย เอ้ยมันวิ่งอ่ะมันวิ่งแล้วมันยิงไม่ได้ โอ้โห เนี่ยก็กดยิงอยู่โอเค จะได้จำไว้มันวิ่งยิงไม่ได้ โอ้โหแล้วเพื่อนโดนเคาะ อืมเกือบตาย โอ้ไม่มียา เออนี่นอนอยู่เหรอ มันเห็นหัวนะ <laughs> มันไม่มียาให้อ่ะ วิ่งสิเออ ถ้ามียาให้น่าจะดี อันนี้ไม่มี ก็จะพิมพ์อย่างเดียวเลย <laughs> โอ้ย่องมาซะอย่างดีได้ยินเสียงอยู่นะ มีการ drop shot ด้วยนะเมื่อกี้นี้เห็นอยู่ อืมยืนนิ่งเลย อ้าวเหลือ เหลือตัวพี่เข้าศูนย์แล้ว มุม อืมอืมอืมอยู่ด้านข้าง อยู่ตรงกลางถนน โอ้ยเพื่อนแบบดูดีมากเลยเราดูจนมากเลย อ้าววิ่งเออนั่นแหละ เฮ้ย อันนี้คือเราปิงอ่า มียาไหมไม่มี เอาแล้วเพื่อน เอ เอฟ เค มันยืดอยู่มันยืดอยู่ โอ้เอ้าเดี๋ยวดิ ฮะ เพื่อนยิงมันหรือเรายิงมัน เพื่อนยิง แล้วเพื่อนมัน โอ้มัน ขยับตั้งแต่แรกแล้ว นั่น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 ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วโอ้ยแล้วเดินติด อือหือ เดินติดเลยไม่เดินเดินติดกลวยเฮีย มองไม่เห็นเขาใส่ night vision อยู่ เฮ้ยเพื่อนดูไม่เปลี่ยนไปเยอะเลยเป็นแค่หมวก โอเคเปลี่ยนไปเยอะละ <laughs> เฮ้ยทำไมมันดูสว่างกว่ารอบที่แล้วเช้านี่เอง รู้สึก fresh มากขึ้น เรื่องจะบอกว่าไม่มีใครนะมันวิ่งไปแล้ว โอเคเพื่อนสอยแล้วหนึ่ง อ้ายทำไมโดนเองวะ <laughs> เพื่อนก็ยิงยิงยิงอยู่ อ๋อมุมมองมันเป็นอย่างนี้โอเคจะได้ซื้อ อ่ะไงก็ชนะดิถ้าถ้ายืดเสร็จ อ่ะเรียบร้อย อ่ะแล้วเพื่อนยิงได้ด้วย อ๋อไม่ใช่ วี เอส Wall อะไรนึกว่า วี เอส อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวยืนกันสองตัวเลยนะ เอาหอแล้วเพื่อนเก็บสอง ได้แค่ assist kill เนี่ย อือหืออือหือโดนยิง ตัวเดียวกันเลยแต่แบบ มันมองไม่เห็นน่ะ iron sight มันก็ไม่ได้ไอ้นี่ง่ายๆนะ อ่ะโดน เฮ้ยรอบนี้ตัวตึง ใช่ฝั่งมันพิมพ์อะไรอ่ะอุ้ยแป๊บเดียวเองจบแล้วโอ้โหไวมากตานี้